สวัสดีค่ะ ตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพอดแคสต์นี้เป็นพอดแคสต์สำหรับนักเขียนเพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวนะคะ เพราะตัวอักษรสีน้ำเงินเชื่อว่า เรื่องราวหรือประสบการณ์ความรู้เนี่ยมันเหมือนโลกอะค่ะ มันเหมือนสุดขอบโลกอะ มันเหมือนจะสิ้นสุดแต่จริงๆเราสามารถเรียนรู้ไปได้เรื่อยๆ จากประสบการณ์ของคนอื่น จากสิ่งที่คนอื่นเล่าหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวอักษรสีน้ำเงินก็เลย อยากจะมาคุยเรื่องถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อจะได้เห็นได้มากขึ้นนะคะ จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราทำมาตลอดเลย เพราะว่าเรามองว่าการถอยออกมาหนึ่งก้าวเนี่ย มันจะสามารถทำให้เรามองเห็นงานของเราได้มากขึ้น เนื่องจากว่าเมื่อเราหมกเหมือนกับว่าเมื่อเราหมกมุ่นกับมันมากค่ะ เราก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกหลายอย่างอะรู้สึกแบบมีไฟอยากเขียนแบบ รู้สึกว่าเรื่องนี้มันสนุก รู้สึกว่าเรื่องนี้มันดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลอง ถอยออกมาหนึ่งก้าวเราจะรู้ได้มากขึ้น แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ สำหรับเราเราใช้วิธีนี้ใน3ตอน 1 ก็คือตอนเขียนโครงเรื่อง 2 ครั้งที่2 ก็คือใช้ตอนเขียนเรื่องย่อจบนะคะ แล้วก็ครั้งที่3 ก็คือใช้ หลังจากเขียนจบแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าตอนเราเขียนโครงเรื่องค่ะ เราสามารถดูเส้นเรื่อง ถ้าเราถอยออกมาหนึ่งก้าวเนี่ย เราจะสามารถดูเส้นเรื่องได้ พอเราเขียนเรื่องย่อจบอะเราจะสามารถเช็คได้ว่า โอเค เรื่องเนี้ยทิศทางมันเป็นยังไง แนวโน้มมันเป็นยังไง มันน่าติดตามหรือเปล่า แล้วเมื่อเราเขียนจบอะค่ะ เราเช็คอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อ ที่จะดูว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ มันไม่ได้แบบแตกแยกนึกออกไหม เพราะว่างานหนึ่งงานอะเราไม่ได้ทำ แค่วันสองวันไง บางงานเราทำเดือนสองเดือน เพราะฉะนั้น มันมีสิทธิ์ที่จะ ในเรื่องเดียวกันมันมีสิทธิ์ที่จะแบบ เขียนแตกแยกกันได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ ถอยออกมาหนึ่งก้าว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันต่อ ถามว่าแล้วทำไมเราต้องทำเรื่องพวกนี้ เพราะถอยออกมาหนึ่งก้าวเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราดูผลสะท้อนจากสิ่งที่เราเขียน หรือตรวจเช็คความน่าสนใจได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราถอยออกมาหนึ่งก้าว เราไม่ได้ถอยในฐานะนักเขียนนะคะ เราถอยออกมาในฐานะที่เป็นนักอ่านนี่ออกปะ พอเราเป็นนักอ่าน เราถอยมาดูงานของเรา เราดูแล้วเรารู้สึกเป็นยังไง เราก็เขียนไปตามนั้นเลย ว่าเรารู้สึกยังไง เราต้องอ่านอย่างมีสตินะ อ่านแบบ คือฉันไม่ใช่นักเขียนอะอ่านแบบฉันเป็นนักอ่าน แล้วก็มีสติ แล้วก็จดประเด็นที่ได้ จดประเด็นที่ได้ลงไป หรือ อาจจะใช้วิธีการเหมือนของเรา เราก็จะ เขียนเส้นสีแดงไว้ แต่เรากลับมาอ่าน คือเราอ่านจบภายใน1วันเลย พอเรากลับมาอ่าน เราก็จะจำได้ว่ามันจะประมาณนี้ หรือ คือพูดง่ายๆถ้าเราเป็นนักอ่านอะเราก็จะไม่มา remark งานนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดเรา remark เลยอะมันจะทำให้เราตัวเราเองที่เราอ่านสะดุด เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการ ขีดเป็นเส้นแดงไว้แล้วเรากลับมาดูอีกทีเราอะจำได้นึกออกปะ ว่าตรงเนี้ยมันสมควรแก้เรื่องอะไร เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้า มันจะมีเคยคุยกับน้องคนนึงแล้วเขาถามว่าแล้วพี่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่การแก้งานเหรออ่ะโอเค น้องคนนึงเขาเคยถามไว้ว่าการถอยออกมา1ก้าวไม่ใช่การแก้งานเหรอจริงๆอ่ะ การถอยออกมา1ก้าวคือไม่ใช่การแก้งานนะคะการถอยออกมา1ก้าว ก็คือการถอยออกมาที่เราเป็นนักอ่านนะไม่ใช่นักเขียนเมื่อกี้พูดไปแล้ว มันจะ ต้องทำใจให้ว่างๆอ่ะ แล้วก็ลองมาอ่านงานเราดูเหมือน ถ้าเราทำงานใช่ไหมเราจะเริ่มเขียนจากธีมก่อนแล้วเรามาเขียนเรื่องย่อแล้วเรามาเขียนโครงเรื่องซึ่งใน3อันเนี้ยเราจะทำจบภายใน1วันเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ธีมกับเรื่องย่อแล้วอ่ะ เราได้ธีมกับเรื่องย่อแล้วเราก็จะแบบพักสมองก่อนสักแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเราก็กลับมาอ่านพอกลับมาอ่านเสร็จปั๊บ นึกออกไหมตอนนั้นสมองเราว่างแล้วแล้วเราก็ทำใจให้ว่างๆแล้วเราก็เอาธีมกับเนื้อเรื่องที่เราได้แล้วอ่ะมาเขียนโครงเรื่อง ก็คือเขียนพล็อตนั่นแหละที่หลายๆคนเรียกก็คือเขียนโครงเรื่องออกมาอีกทีนึงแต่บางคนอาจจะเขียนโครงเรื่อง กับเรื่องย่อไปพร้อมกันหรือว่า บางคนอาจจะเขียนโครงเรื่องก่อนเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่วิธีการทำงานแต่ของเราเราเขียนประมาณนี้เพราะฉะนั้น เมื่อเราอ่านธีม หนึ่งเลยนะอ่านธีม เขียนธีม <laughs> อ่านธีมเขียนธีมแล้วเขียนเรื่องย่อจบปั๊บ เราก็จะ ชัตดาวน์ตัวเอง 1-2 ชั่วโมงแบบ ทำอะไรก็ได้อะ 1-2 ชั่วโมงแล้วก็กลับมาอ่านอีกทีนึงแล้วถึงจะมาเขียนโครงเรื่องหรือเขียนพล็อต แล้วปั๊บเราก็จะชัตดาวน์ตัวเอง1-2 ชั่วโมงแล้วก็ กลับมาอ่านพล็อตอีกทีกลับมาอ่านเรื่องย่อกับพล็อตว่า มันเป็นไปตามที่เราอยากได้หรือเปล่าเราอ่านในฐานะที่ เป็นคนอ่านปกติ เพราะฉะนั้นหลังจากเราอ่านเสร็จโครงเรื่องเนี่ย เราถึงจะมา remark ว่า โอเค เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้ไปนะ อันนี้มันสมควรทำอย่างนี้นะ เพราะอะไร หนึ่ง ความน่าสนใจของเรื่อง เรื่องน่าสนใจมันสำคัญไหม สำคัญมาก แล้วความน่าสนใจของเรื่องเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากปมของเรื่อง อันนี้ต้องจำไว้ให้ดีนะคะ ความน่าสนใจของเรื่องเกิดขึ้นจากปมของเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าความสนใจ พอเราอ่านแล้วความสนใจมันยังไม่มากพอ หรือการน่าติดตามยังไม่มากพอ รีบกลับไปเช็คปมของเรื่องด่วนๆ ถามว่าปมของเรื่องต้องมีเยอะไหมยาวไหม ไม่จำเป็นต้องเยอะ ไม่จำเป็นต้องยาว แต่จะต้อง น่าติดตาม น่าสนใจ เดี๋ยวปมของเรื่องเราจะมาทำEP แยกให้ไว้อีกอันนึงแล้วกันเนาะ ว่าแบบ เราสมควรเขียนปมของเรื่องยังไง ให้มันน่าสนใจหรือติดตามหรือปมของเรื่องเนี้ยควรจะทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีกอันนึง ตกลงความน่าสนใจ เช็คความน่าสนใจโดยการเช็คปมของเรื่องนะจ๊ะ ปมของเรื่อง จริงๆตัวละครสำคัญไหมกับความน่าสนใจสำคัญนะ ไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญ แต่ปมของเรื่องนี่แหละจะดึงทั้งตัวละครและความน่าสนใจให้ไปด้วยกันได้ คือปมของเรื่องอ่ะจะดึงตัวละครให้น่าสนใจ แล้วตัวละครที่น่าสนใจและปมของเรื่องที่ดีก็จะสนับสนุนความน่าสนใจของเรื่องอีกทีหนึ่ง งงปะ โอเค ถ้างงก็ไม่เป็นไร เพราะคนพูดก็เริ่มงงแหละ ไม่ใช่ ฟังดีนะ ปมของเรื่องที่ดีจะส่งเสริมให้ นักอ่านเนี่ยอินกับตัวละคร เข้าใจตัวละครเรามากขึ้น เมื่อเขาอินกับตัวละครเรามากขึ้น เขาก็จะให้ความสนใจทั้งปมและตัวละคร เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรื่องของเราเกิดความน่าสนใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเช็คความน่าสนใจง่ายๆ คือกลับไปเช็คปมของเรื่องนะจ๊ะที่รัก อันที่สองก็คือ ถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อ เช็คส่วนของโครง เขียนแล้วก็ ส่วนของโครง ว่า มันออกมาดีแล้วหรือยัง เพราะอะไร เพราะเมื่อเราเขียนโครงดีแล้ว แล้วมันเสร็จแล้ว เรามีเนื้อร่อง เราโทษ เรามีเนื้อเรื่องย่อแล้ว เรามีธีมแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อตอนเราหมดไฟ เราก็จะหายห่วงนะจ๊ะ นักเขียนที่รักทั้งหลาย เพราะเรารู้ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นกับคุณบ่อยมากๆ การที่พอคุณหมดไฟเสร็จ แล้วคุณไม่สามารถเขียนงานต่อได้ เพราะเรื่องพวกนี้ของคุณยังไม่ ไม่กระชับพอไม่ได้โอบอุ้มมากพอในยามที่มีไฟอย่าเพิ่งรีบเขียนเรื่องให้เขียนธีมเขียนเนื้อเรื่องย่อแล้วเขียนโครงร่างให้มันโครงเรื่องที่ร่างให้มันเสร็จก่อนนะจ๊ะเพราะเมื่อไหร่หมดไฟเมื่อไหร่ เราจะได้กลับมาอ่านแล้วเราจะได้นึกออกว่าอ๋อตอนนั้นเราทำทำไม แล้วเราถึงจะเขียนต่อได้ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ทำโครงเรื่องให้เสร็จนะจ๊ะ ทฤษฎีนี้ง่ายๆเลยเป็นทฤษฎีที่เรียกว่าล้มตรงไหนลุกตรงนั้นเพราะฉะนั้นเขียนโครงเรื่องเสร็จเมื่อไหร่ สมมุตินะเราเขียนจบไป5บท เราเขียนจบไป5บทแล้ว ตอน คือแบบอยู่ดีๆแบบ เกิดไปเจอพล็อตอื่นที่น่าสนใจกว่าอยากไปเขียนพล็อตอื่นอย่างเงี้ย คุณก็ช่วยทำตาม step เดิมก็คือเขียนธีมเนื้อเรื่องย่อโครงเรื่องให้เสร็จ ในทุกๆเรื่องที่คุณคิดได้หรืออย่างน้อยเขียนธีมกับเรื่องย่อให้เสร็จ โครงยังไม่ต้องก็ได้แต่คุณก็ต้องแบบ มีอะไรในหัวไว้แล้วอะเพื่อพี่กลับไปอ่านมันอีกครั้งหนึ่งคุณจะหยิบงานนั้นมาทำต่อได้นึกออกปะ โอเค3เราใช้วิธีนี้กับตอนเขียนเสร็จถูกปะ เขียนเสร็จเนี่ย เราทำอะไรบ้าง ถอยออกมาเพื่อดูอะไรถอยออกมาเพื่อ ดูปมของเรื่อง พอเราอ่านเราเป็นนักอ่านอะเราจะอินกับมันนึกออกไหมพอเราอินกับมันเสร็จเราจะรู้ว่าปมเรื่องนี้มันถูกคลี่คลายหมดหรือยังหรือมันยังไม่ถูกคลี่คลายหมดเพราะฉะนั้นกรุณา เป็นนักอ่านนะจ๊ะที่รักคุณจะได้รู้ว่าอ๋อปมของเรื่องถูกคลี่คลายหมดแล้ว2เรื่องเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไหมเพราะอะไร เพราะว่า เรื่องเนี่ย คุณไม่ได้ทำงานแป๊บเดียวเสร็จนึกออกไหมงานงานหนึ่งคุณอาจจะทำเขียน2เดือน3เดือนเพราะฉะนั้นน่ะ2เดือน3เดือนเนี่ย ถ้า คุณ ไม่ได้เขียนรอบเดียวคุณก็แบ่งหลายรอบเขียนอีกถ้าคุณไม่มาเช็คความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันจะสามารถแตกแถวไปเป็นอย่างอื่นได้ นึกออกไหมวิธีการเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งใครหลายคนที่เขียนหลายเรื่องพร้อมกันที่ต้องเขียนนิยายพร้อมเขียนนิยายพร้อมบทความหรือพร้อมงานเขียนอื่นๆต้องวิจารณ์งานเขียนด้วยอะไรเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะแตกแถวได้ง่ายเพราะฉะนั้นกรุณากลับมาเช็คความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเนื้อเรื่องด้วยนะจ๊ะอันที่3ก็คือการแก้คำผิดอันนี้สำคัญมากๆคุณเป็นนักอ่านเมื่อคุณอ่านไปเรื่อยๆคุณจะเห็นคำผิดของตัวเอง แต่พอคุณเป็นนักเขียนคุณจะตื่นเต้นไงแล้วคุณจะไม่ได้ดูให้มันละเอียด ฉะนั้นการเช็คคำผิดสำคัญนะสำคัญมากๆมันคำผิดหนึ่งคำ บางทีความหมายมันเปลี่ยนอ่ะมันไม่ใช่แค่คำผิดอย่างเดียวมันคือคำที่ตกหล่นด้วย นึกออกปะเพราะฉะนั้นน่ะกรุณาเช็คให้เรียบร้อยพอเช็คเสร็จ ปั๊บ คุณอาจจะใช้วิธีการเดิมก็คือการขีดเส้นแดงไว้ก็ได้ คุณจะได้รู้ว่า อ๋ออันนี้ประมาณนี้ คือทุกอย่างเลยนะที่คุณตรวจอะตั้งแต่ปม หรือไม่ก็ปมการเป็นเนื้อเรื่องอันหนึ่งอันเดียวกันหรือคำผิดอะไรเงี้ยพยายามใช้สัญลักษณ์ที่เรารู้ว่าอ๋อพอเราอ่านแล้วเราเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นึกออกไหมเหมือนของเราอ่ะโอเคถ้าปมยังคลี่คลายไม่หมดอ่ะเราก็จะขีดเส้นสีแดงไว้แล้วก็ใช้ question mark แต่สมมุติว่าถ้าเป็นเนื้อเรื่องไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราจะใช้วิธีการเขียนสี่เหลี่ยมไว้ วงเป็นสี่เหลี่ยมไว้แต่ถ้าเป็นคำผิดเราก็แค่จะขีดเส้นแดง เพราะฉะนั้นอะ ไปตรวจ งานไม่ใช่ตรวจงานสิพยายามถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วเช็คงานตัวเองทุกครั้ง นึกออกไหมเดี๋ยว อันอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพอตอนเขียนงานเสร็จพวกงานแก้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแยก EP แล้วก็ทำเป็น PDF ดีกว่าไว้ให้โหลดในเพจ Facebook นะถ้าเกิดใครสนใจก็คือไปโหลดกันได้นะแล้วเดี๋ยวเราจะทำโหลดไว้ให้ ว่าตัวเช็คคำผิดมันจะประมาณไหนบ้าง ประมาณนี้ยังไงก็คือ ถ้าเพื่อนๆมีตรงไหนไม่เข้าใจนะคะในแบบกลวิธีการถอยออกมาหนึ่งก้าว เพื่อเห็นได้มากขึ้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถถามกันมาได้ในคอมเมนต์ในเพจ Facebook หรืออะไรก็ตามแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกด Subscribe หรือตะไคร้ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะถ้าเกิดอยากรู้เรื่องอะไรก็คือคุยกันได้ ทิ้งข้อความไว้ใน เพจFacebook หรือไปคอมเมนต์กันได้ในเพจนะคะจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้วิธีการเขียนตรงไหนบอกเล่ากันมาได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน รอบหน้าก็คือ จะลง PDF แบบอันหลังไว้ให้เนาะเผื่อเพื่อนๆสนใจ โอเคค่ะกันวันนี้พอแค่นี้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่อุตส่าห์ฟังแล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe นะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย